เป็นอาหารพื้นบ้านภาคใต้ แต่ดัดแปลงให้เข้ากับสภาพที่จินาอยู่นะคะ โดยการใช้เพตาซิลีแทนผักบุ้งนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ เราจะใช้ผักเพตาซิลีนี้นะคะ ในการที่จะทำแทนผักบุ้งนะคะ ก็คือเหมือนกับพาสเล่ ผักนี้จินาซื้อที่ร้านตุรกีนะคะ ต้นหอมที่นี่เขาจะใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะคะ ไข่1ฟองนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำ 90 ml ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ แป้งวันนี้จินาใช้ 130 กรัมนะคะ ใส่เพทาซิลีนะคะ ต่อด้วยต้นหอม ต่อด้วยถั่วงอกนะคะ คราวนี้ก็ได้เวลาที่จะให้เขารวมตัวกันแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากันเลย ใส่กุ้งลงไปนะคะ ความจริงแล้วเขาจะใส่กุ้งตัวเล็กตัวน้อยเข้าไป พอเวลาทอดออกมาแล้วเขาจะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ แบบที่จินาทำเนี่ยจะเป็นแบบจอและมาละประยุกต์นะคะ ใส่อะไรที่มีหากันง่ายๆ อันนี้จะรู้สึกว่าผักจะเยอะกว่าแป้งนะคะ ปิดฝาพักไว้ก่อนเลยนะคะ ประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะคะ ลักษณะแป้งหลังจากที่จินาพักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าจินาเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านภาคใต้ แต่ดัดแปลงให้เข้ากับสภาพ ที่จินาอยู่นะคะ โดยการใช้เพตาซิลีแทนผักบุ้งนะคะ มาทานกันได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาสร้างสรรค์ เมนูน่าทานมาแลคนบ้านชา มาสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้ วัฒนธรรม